ยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป
อะไร
ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง
เป็นอะไร ไม่ไหว
เฮ้ย เดี๋ยวผมมีเพลงมอบให้คุณแป๊บหนึ่งมีเลย
อะไรนี่คือเพลงที่มอบให้หนูเหรอ
เพลงนี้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 เหมาะกับคุณมาก
หยุด
แป๊บหนึ่งเอ้ยเอ้ยทีวีค้าง เพลงนี้
อะไรอ่ะ ครับ
ขอเสียงคุณบิ่มบิ๊มนักสู้เลยเร็ว
คุณนั่นแหละ คุณนั่นแหละ อะไรอ่ะมันน่ารำคาญมากอ่ะทุกคน
ว่า บิ่มบิ๊มมันเป็นนักสู้ที่ดูคล่องแคล่วปราดเปรียวและบิ่มบิ๊มมันเป็นนักซิ่งมันมีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง ทุกคัน
โอ้ยฟังไม่ไหว
ในจังหวัดหนึ่งบิ่มบิ๊มปะทะวาจากับสิบนิกกี้เรื่องผู้หญิงจึงต้องดูใครของจริง
ขอบคุณค่ะ เป็นบ้าเป็นไบโพล่า พูด
ความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกบิ่มบิ๊มว่าสิงใหญ่ แล้วใครต้องเจ็บใจไปมากกว่า มากกว่า
พ่อแม่มึง
มอบไปกับนักสู้นะครับผม
อ้าวทุกคน มันก็เป็นอะไรอ่ะวัวกระทิงขวิดอ่ะ
เป็นนักสู้มันจะบูด้วยมือและตีนแต่บิ่มบิ๊มแค่เป็นนักซิ่งมันแพ้แต่ว่าเพื่อน ไม่กล้าล็อกมาคำเดี๋ยวแบนอีก
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ
นี่คุณ
โรมันสมัยก่อนอะที่แบบ
ได้ยินเสียงผมไหมเนี่ย
ได้ยินค่ะ
อ๋อโอเค
ทุกคนเขาเรียกอะไรนะโรมันอะที่แบบจะมีวัวกระทิงออกมาสู้กับเรา
เหลือเพลงนี้เพลงนี้
นักสู้อะ
Gladiator Gladiator
เออใช่ใช่
โลกใบนี้เหมือนมีคำสาปให้คน
หนูคือ Gladiator แล้ว
ทุกคน
ต้องห้าม
คุณคือกระทิง คือเสือก็ได้อะ แต่ว่า
จะผิดขนาดไหนหัวใจก็ยังดึงรั้ง รู้ว่าทำไมยังดึงได้
ไม่ใช่มาทาดอร์มาทาดอร์มันแค่ล่อแค่เอาธงแดงมาล่อใช่ไหม Gladiator นี่คือสู้เลยฆ่าเลย โอ้ยมีเสียงหน่อยมันเสียงดังมากจ้ะ โอ้ยไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
ฮะ เอาผมเป็นนักร้องวันนี้
คุณเป็นนักร้องก็ได้แต่ว่าเสียงมันดังมาก <laughs> เป็นอะไรอีกเป็นอะไรอีกอ่ะ ไบโพล่าอีกละ เอาดู ดูทำหน้า ทำไมจะมาตะโกนอาละวาดอะไรของ
วันนี้นะครับขอ มอบนะครับเป็น playlist นักเลงให้กับบิ่มบิ๊มนะครับผม
คุณนั่นแหละนักเลงคุณเริ่มก่อนครับ
น้องกันมาพอแล้วอย่าทำอย่างนั้นเลย ใจนักเลงเก่า
พอละไปละบ๊ายบายฝันดีจ้ะ
โอ้ โห
ฝันดีจ้ะ
เฮ้ยเพลงนี้ดีกว่ามอบไปคุณดีๆนะอันนี้ดีๆ
เฮ้ยต้องจบ PK ก่อนนี่หว่า
ใจนักเลงก่อนไปใจนักเลงอันนี้ความหมายดีใจนักเลง
จ้ะ ว่าฉันนั้นถูกทอดทิ้ง
เพลง
ใช่ไหมจ๊ะคุณนิวมันนี่ใช่ไหมจ๊ะ
ใจนักเลง อันนั้นยังเกรงใจนะอันนั้นยังคือแบบเกรงใจนะแต่เกรงใจนะ
เกรงใจแล้วเหรอ หลายคลิปนักนะ กวนนักนะ
ใจนักเลง
อยากจะพิมพ์อะว่าแบบเป็นอะไรอะเป็นอะไรมากไหมอะ
เป็นนักร้องครับ
เป็นอะไรอะ
เป็นนักร้องครับ วันนี้ผมเป็นนักร้องครับ เฮ้ยลืมใส่แว่น เธอเลือกอยู่กับเขา
อยู่กับเขา
ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจนักเลงมันปวด
ปวดร้าว
รักที่ตายปล่อยมันไป ตามใจเธอต้องการ
เธอต้อง
จะยอมให้สั่งและตัดสิน
นะคะเดี๋ยวจะคูณสามนะคะ
ว่าคูณสามทอทิ้ง
คูณสามนะคะ คูณสามนะคะ
เราว่าคูณสามครับผมไม่อาจฟื้นความจริงได้แต่ยิ้ม
ให้ไปดี
และจงโชคดี ส่วนตัว
ตัวฉัน
จะล
จะลืมื
ม
ว่าเคยร้องไห้
เพลงนี้ดีกว่า
ว้า
เพลงนี้ดีกว่า
ใครรักอ่อนแอ ก็เธอและเริ่มเกมน้อยใจจนเซ็ง แกล้ง อ้อยคอยฟังหัวใจใจ เรื่องนี้ใช่ไหมกลับมาต้องกลับมา เดี๋ยวไม่ได้งอ ก็รอไป
เห็นแล้วหมั่นไส้อ่ะอยากจะแบบ
ไม่เอาแล้วอย่าหยุมหัวผมกลัว อย่า ไปยัง เลิกกักและรักก่อนนะเต็ง โอ้ยเสียงไม่ไหวเดี๋ยวเลยไหม รับว่าเธอชอบฉันไง
ว่าล่ะเสียงนี้นะเลยไปหึงนักร้องคนอื่น
รัก ก่อนนะแดน หมดแรงเลย นี่เพิ่งอะไรเหรอน้องบิม
ใช่ค่ะ เล่นน้ำตาแดงไปหมดแล้ว
อะไรนะ
เล่นน้ำตาแดงไปหมดแล้ว
ฮะ
เล่นน้ำจนตาแดงไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรครับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างครับเข้าตาก็ไม่เป็นไรครับสดชื่น สดชื่น เพลงอะไรดีวะ นี่หนูไล่ถึงกี่โมงนะ
เนี่ยเดี๋ยวจะไปแล้วค่ะ
เอ้ามานานแล้วเหรอ
ประมาณสักพักนึงแล้วอะ
เดี๋ยวพี่ไลฟ์อีกครึ่งเอ้ยอีก20 นาทีไปแล้วพรุ่งนี้ถ่าย6ฉากนะ เป็นโฟอีฟไปแล้วเดี๋ยวพี่เป็นพี่ตูนให้เอาปะ
เพลงอะไรอะ
Hot to hot
ไม่อะ
เอาปะ
ไม่ ไม่ชอบเพลงสนุก
ยังไม่ sure สิ่งที่เขาว่ามันอันตราย Yeah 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 แต่เธอไม่ลองก็ไม่รู้คำพูดกัน
ได้รอบสุดท้ายทุกคน ต่อไป
You know it what you want และฉันรู้ you look at me.
เพลงนี้ดีกว่าบ้องไปให้คุณครับ Bad girl like you Bad girl like you <laughs>
ผมเป็น good girl ครับผมเป็น good girl คุณอะ bad boy
อ่ะคุณเป็นนี่ไปโบกี้ไปผมเป็นนนท์ให้
มาสิ
มาดิมา
แน่นอน
โบกี้รถไฟนะ
เพื่อเป็นนนทบุรีอะ
อุ้ยดูปากปากเห็นปะปากปากปาก
ไม่ต้องปากตัวเองอะ
ปากร้ายปากร้าย เดี๋ยวคุณโบกี้คุณโบกี้เริ่มก่อนเลยนะครับ ขอเสียงให้กับโบกี้รถไฟหน่อยครับผม
ไหนบอกว่าจะซื้อสีชมพูให้ไง
ร้อง เอาวงหยุดก่อนหยุดก่อนนักร้องไม่ร้องแป๊บนึง คีย์บอร์ดหยุดก่อนหยุดก่อนนักร้องไม่ร้อง ทำไมคุณไม่ร้องครับ
เห็นหน้าแล้วโมโห
อย่าผมกลัวแล้ว ผมกลัวแล้วพี่ พี่ผมกลัวแล้วพี่
หยุดดิ ผมว่าคนจะกลัวคุณ
พี่ผมกลัวแล้ว
ไม่ต้องตัวเองนั่นแหละ
พี่ผมกลัวแล้วพี่อย่าพี่
คุณเป็นคนเริ่มนะครับ
มาเร็วเริ่มใหม่ เอามา
จำไม่ได้
ตัวอักษรหนังสือ เพื่ออ่านที่จะคาดเดา มองผ่านใจฉัน อ้าวเปลี่ยนเพลงนี้เปลี่ยนเพลงตายนักร้องร้องไม่เป็นตาย
ลองเป็นแต่ท่อนฮุกอะ
ตายเลยอย่างนี้ อ่าน ไว้ในตอนจบ เอ้า
เอาคุณลองบ้างสิ
FC มีใครคิดเหมือนผมบ้างผมว่าบิ่มบิ๊มน่ากลัวส้นตีนขึ้นนะ
คุณน่ะนะกวนส้นตีน
เฮ้ยดีดีใจเย็นเดี๋ยวบินครับใจเย็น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 อย่าขึ้นอย่าขึ้นครับใจเย็นครับพี่ พี่ใจเย็นพี่
คุณอะ
พี่ใจเย็นพี่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
หยุดดิ
พี่ใจเย็นก่อน
ตัวเองอะเป็นคนเริ่ม
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ พี่ฟ้า
ทุกคนเราคลิปแต่ละคลิปนะก็กวนตีนอยู่นะ
จากลา ซ่อนกันไว้ทุกคืนวันคันเวลา
พอนิวมันนี่พอนิวมันนี่
กันบ้างตอน เธอเข้ามาทำไมจบ ชอบเธอไม่ละสายตา เมื่อก่อน
ลาก่อนค่ะ
อู้มาแล้ว ผมมาแล้ว โอ้ ไปไหนอะ
อ๋อพี่เคไม่จบอีกเหรอ
อ้าวตายพอจะถึงว่าผมร้องจะไปดู นนท์กำลังจะร้องแล้วจะไปจะออก
ค่ะพี่
นนท์กำลังจะร้องออกครับ
ฟังค่ะ